ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโค้ชดำรงค์ศักดิ์มาฉีดยาทุเรียนกันนะครับ แล้วต้องหาจังหวะฉีดกันดีๆ ฝนตกต่อเนื่องทุกวันเลยนะครับผม ตอนนี้ฉีดไปก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงนะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่าครึ้มๆอยู่เลยนะครับ นะครับ ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่ แต่เราก็ต้องหาจังหวะฉีดนะครับ เพราะว่าฝนตกชุก ตอนนี้ระบบรากทุเรียนจะนำอาหารไปส่งไปที่ใบได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าในดินจะมีน้ำเยอะ อากาศจะน้อยนะครับผม แล้วก็แสงแดดยังไม่เพียงพอนะครับ นะครับ ตอนนี้ทีมงานของเราทีมงานพี่มานพนะครับกำลังฉีดใบทุเรียนอยู่ ระยะนี้ก็จะมีเชื้อราแอนแทรคโนสเข้านะครับผม เริ่มลุกลามแล้วไปหลายต้นแล้วนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นพวกแมลงก็จะมีเพลี้ยจักจั่นฝอย เพราะทุเรียนกำลังแตกใบอ่อนกำลังเข้าสู่ใบระยะใบดาบ ใบเพสลาดนะครับผม ก็เขาจะเข้ามากัดกินใบร่วงนะครับ ให้เพื่อนๆทุกท่านได้ดูนะครับเนี่ยครับ เป็นฝีมือของเพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับผม เยอะมากๆเลยครับ ปีนี้ระบาดหนักทุกแปลงทุกที่เลยนะครับ ที่สอบถามมาครับ ส่วนยาที่ใช้รอบนี้เราก็จะใช้ยาน็อก1ตัวนะครับ เป็นแลมด้าไซฮาโลทินนะครับ บวกกับบูโพซินฆ่าไข่ในท้องฆ่าตัวอ่อน และป้องกันการลอกคราบด้วยนะครับผมใช้2ตัวบวกบูโพซินใช้ 1,000 กรัมนะครับ1กิโล ส่วนแลมด้าใช้1ลิตรนะครับ เป็นยาน้ำนะครับ ต้องใช้ยาน็อก1ตัวแล้วก็ฆ่าไข่ในท้องฆ่าตัวอ่อนอีก1ตัวนะครับเพิ่งจะเอาอยู่นะครับผม ส่วนแอนแทรคโนสรอบนี้ใช้ยาดีนิดนึงนะครับผมใช้ไดฟิโนโคนาโซลบวกกับอะซ็อกซิสโตบินนะครับผมครับยาเชื้อรายาแมลงก็จะมีอยู่2ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยตัวบำรุงตัวสะสมอาหารทำให้ใบมีคุณภาพทำให้ใบเขียวใบกลางใบใหญ่นะครับผมก็จะเป็นตัวพัดวันบวกกับตัว JC 301ตัวนี้ยืนพื้นทุกรอบนะครับ ชุดทำใบของเราชุดพลังใบของบริษัทจอยแอนคอยครับฝากข้อมูลดีๆไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์หรือว่าจะให้โค้ชดำรงค์ศักดิ์โค้ชดาวหรือทีมงานเราไปรับใช้บริการ ก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0818065223 สวัสดีครับ